ฉันพูดก่อนนะฉันเป็นเสื้อ ก็คือชอบคุณทักษิณก็คือว่าที่ไม่ชอบอีสีธงชาติเลยนะและอีนั่นนะที่มันบินอะไรเงี้ยคือแบบว่าเรื่องของเรื่องเลยคือแกเป็นถึงลูกพระมหากษัตริย์ <laughs> ต้องทำอย่างนี้นะเรื่องของเรื่องคือแกเป็นถึงลูกพระมหากษัตริย์ใช่ป่ะดวงจิตเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่ทั้งหมดหรอกเพราะว่าทับซ้อนวาระได้ด้วยนะ วาระทับซ้อนกันได้ ทีนี้แกต้องลองไปดู Doctor Who ไปดู Doctor Who เลยว่ะ แกจะรู้สึกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษเราไม่ต้องเรียนกันแล้วไงเพราะว่าอเมริกาแกไปดู เนี่ย แบบว่าสภาจะล่มแล้วเศรษฐกิจมันยังไม่ work ไงทีนี้เรามาสร้างศูนย์กลางเศรษฐกิจใหม่ ศูนย์กลางเศรษฐกิจคือพูดง่ายๆเลยนะคือเราจะไม่เอา ใช่ป่ะคะทีนี้เสร็จปั๊บเราก็จะขายกันในประเทศค้าขายส่งออกใช้ของดีกินของดีกันอยู่แค่ในประเทศเท่านั้นเฮ้ยไม่ใช่ประเทศเราหมายถึงว่าในละแวกเดียวกันเพราะว่าถ้าไปไกลเปล่าค่าขนส่งก็แพงอย่าไปเอาโน่นนี่นะเราก็ผลิตเป็นภาษาต่างประเทศภาษาต่างชาติเราก็ขายได้